ป้า เป็นจังไดเนาะอาการช่วงนี้
เป็นยังครับ
ล้างจานตากผ้าไม่อยากไปเตะบอลแล้วช่วงนี้นะ
บ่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 ไปดอกหาเงินอยู่ช่วงนี้
หาเงินยังไง
เอาใจเมียไงหาเงินน่ะเนาะต้องอยู่บ้านล้างถ้วยล้างจานซักฟอกซักผ้าอีกอย่างหนึ่งเธอเปิดพันธมิตรให้เขาขายของซอยพร้อมก็ต้องเฝ้าขายของให้ได้แล้วเนาะ
อ๋อ
หาเงินหาเงินทิมเปิดทิม นี่มีหยังให้เฮ็ดบ่มื้อนี้สิซอยเฮ็ดพร้อม
ล้างจานเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดหยังมื้อนี้กับเขาว
มื้อนี้สิอันเฮ็ดน้ำตกหมู
โอเคครับ
เพราะว่าหนูกินได้แค่ กินได้ไม่เยอะได้แค่หมูปลาอะไรเงี้ย
โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้สิซอยเฮ็ดกับข้าวพร้อมครับ
จริงอ่ะ
อีหลี
ปลา
บอกมาเลยเฮ็ดหยังมื้อนี้เหตุการณ์ให้ครับ
ปลาคือดีแท้พี่น้องโอเคจากวันละยี่สิบให้เป็นสามสิบ
อืม โอเคครับ
โอ้ย
กะนั่นแหละครับทุกคนช่วงนี้หลายคนอาจสิบ่ได้เห็นหมู่เท่อยู่สนามบอลเพราะว่าต้องซอยหมู่แอมและเฮ็ดงานบ้านหมู่แอมเราก็ยังบ่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหมู่แอมครับ
ค่ะ
มีหยังให้ข่อยซอยอยู่บ่
ตอนนี้ยังไม่มี
บ่
ใช่
แล้วแต่ไหนจะมี อยากช่วย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบอก
โอเคโอเค
โอเค
ถึงแม้เฮาสิบ่ค่อยได้เฮ็ดอีหยังก็ตามเพราะว่าหมู่แอมเราเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างแต่อย่างน้อยอยู่เป็นกำลังใจให้ก็ยังดีครับมามาสิซอยไหม
บอบอบอให้เธอให้เป็นแบบ
เป็นหยัง สอนข่อยแล้วเนาะเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดซอย
บอเป็นอย่างค่ะ
ยามใดบักเกิดมาเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดให้ที่
ไอ้เดี๋ยวหนูให้เธอลาบเลยทีเดียวเดี๋ยวหนูเตรียมของไว้รอ
โอเค โอเค ครับครับอันนี้ก็บ่ให้ข่อยเฮ็ดบ่คนสวย
เดี๋ยวหนูทำเอง
คือเฮ็ดได้อยู่บ่
ได้
เอ่อ
แค่หั่นเอง ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามแหน่
ว่า
เพิ่นว่าหมู่แอมจะมีโชว์เกินไปบ่ช่วงนี้ใส่เสื้อแบบโชว์เกินไปบ่
โชว์ โชว์ตรงไหนอ่ะเป็นคนแต่งตัวปกติอยู่แล้วนะทุกคนขออนุญาตแก้ข่าวขออนุญาตชี้แจง
อืม ว่า
หนูก็แต่งตัวปกตินะคะแล้วก็ใส่เสื้อตัวเก่าตัวโปรดตัวเดิมแต่แค่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มี
อืม อืม มันเด็กหน่อย
มันเด็กหน่อยพี่น้องที่นี่เขาก็กลับมาใส่ก็เลยเป็นสาวแล้วไปทีนี้พี่น้องอย่าไปพูดว่าเซ็กซี่เลยเป็นสาว
อืม อืม เออ
แตกสาวซะขออนุญาตแตกสาวนะคะจะทำไหม
เออ บ่บ่ให้เธอเฮ็ดโลดข่อยย้านข่อยเฮ็ดบ่แซ่บเดี๋ยวสิซอยเป็นกำลังใจให้ครับ
เอา น้ำตกหมูค่ะทุกคนขั้นตอนแรกหนูก็จะย่างแบบ แบบว่าไม่ค่อยสุกมากนะคะ
เออแบบนี้บ่ครับ
นี่ อันนี้ทำเผื่อมามีด้วยสื่อแก๊สใหม่แล้วด้วยพี่น้อง
นี่เขียนไม้พร้อม
นี่ เอาพูดติด
เกียดเฮาบ่ดีเออระวังเด้อได้เมียใหม่เด้ข่อย
เพราะ อยากได้ติ
<laughs> บ่บ่ล่ะ
แล้วเราก็จะ รวนเลยจ้าให้เนื้อให้มันหมูออกปลาค่ะ
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาไม่ต้องเยอะ
เออโอเคเสียเจ้าของนำเด้อ
<laughs> ค่ะพี่น้อง
อันนี้ใส่หลายๆโลดโอ้โห ปาด
หมักนาวค่ะ
เข้มข้นนะเข้มข้น
ได้จัดไปตามด้วยข้าวคั่วนะคะ
นี่เขาครัวรักมาจากทางบ้านนะครับ
อืมพี่น้อง
โอ้โห
แซ่บๆหอมๆ
ยอด
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวปรุงให้มามีก่อน
อ่า ให้แม่ก่อนให้แม่ก่อน
โอเค เรากินบัวเปีย
โอเคโอ้เป็นแถบแล้ว
บางคนก็ใส่แบบพริกอะไรนะพริกพริกผัดอ่ะ
บ่
อืม ใส่หอมแดงค่ะ หอมพี่น้องใส่ให้มันเบิด มันขาดไม่ได้เลยก็คือ
อิหยังนี่
สาระแหน่
เออ
ลงไปล้างแล้วเด้อพี่น้อง
เอาตรวจต่อ
มาพี่น้อง ใส่พริกสดลงไปนะคะ
อื้อหือ
รส น้ำตกหมูสูตรหมูแอมค่ะจานเสร็จแล้วนะทุกคนอ่า
เนี่ย
นับ
อืม
มีข้าวน้ำกันค่ะป้า
เอาครับโอ้โหจานกะตาฮักคัก
มาพี่น้องกินข้าวค่ะ ไม่ได้ยังไม่ได้ขยับเลย
ว่า
ใส่มะนาวเพิ่มไม่เป็นไรหรอก
แถบคือเขา
อืม
แบบนี้ที่ออกจากบ้านยังไงแบบนี้
อืม
ติดใจครับติดใจบ่ออกจากบ้านเลยช่วงนี้ กับข้าวแซ่บคัก